สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหวยรัฐบาลไทยคุณยายนะคะงวดที่ผ่านมาผลออกนะคะ471782นะคะ471782นะคะ อ่ะ คุณยายให้9ชุดนะคะงวดนี้นะคะคุณยายให้78 93 89 71 01 12 03 77 23นะคะเด่น7และ8นะคะท่านผู้ชมคะใครชอบก็ตามนะคะหวยรัฐบาลไทยคุณยายนะคะงวดวันที่1กันยานะคะ2566เนาะ คุณยายให้เด่น7และ8นะคะท่านผู้ชมคะเด่น7และ8นะคะ คุณยายให้78ย้ำอีกทีหนึ่ง78 93 8 89 71 01 12 03 77 23นะคะ อ่ะ หวยรัฐบาลไทยคุณยายนะคะ